สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษ EP ที่ 473 นะครับ 473 นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับนี่นะครับ รายการละ200 บาทนะครับมี 22 รายการนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบัตรเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมเราช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จครับหมายเลขหนึ่งครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ ฐานมีเส้นแซมนะครับสมเด็จหมายเลขหนึ่งครับ ต่อมาครับเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับ สมเด็จหมายเลขสองนะครับ มีมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็น พระปิลันนะครับเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ยืนนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระผงนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัด หลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อขันนะครับเป็นพระปิดตาด้านหลังเป็นหนุมานนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเนื้อผงนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับนี่ครับ โค้ดด้านล่างนะครับเป็นรุ่นสองนะครับจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อจุ่นนะครับวัดเขาสะพายแล้งนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หลวงพ่อจุ่นนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เขาสะพายแล้งนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเอมนะครับวัดคลองหวายโป่งนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้าเป็นพระปิดตานะครับปิดตาเจ้าคุณศรีนะครับ หลังยันกระบองไขว้นะครับหมายเลขแปดนะครับ อันนี้เป็นหมายเลข9นะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระปิดตาเจ้าคุณศรีนะครับ เป็นหลังยันกระบองไขว้นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระวัดปากน้ำนะครับ ปากน้ำรุ่น4นะครับนี่ครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มาเลยนะครับ ปากน้ำรุ่น4นะครับนี่ครับเลี่ยมเก่านะครับ พระเลี่ยมใช้นะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นขุนแผนครับ ขุนแผนนะครับหมายเลข11นะครับ12นะเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งหลังมีรอยจานนะครับวัดคลองมันดันนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลข13เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วนะครับเป็นชิ้นตะกั่วนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ หมายเลข14นะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่สุขนะครับ15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ16นะครับ เป็นเหรียญ สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ ปี35นะครับ เป็นเนื้อนวะออกเขียวเลยนะครับ สมเด็จพระสังฆราชปี35เนื้อนวะนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมวัดอาหารไร่นะครับ ผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมหมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับ เป็นพระท่ากระดานนะครับ เนื้อชินนะครับ19นะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ปี12นะครับหลวงพ่อสว่างนะครับ เนื้อปากก้านะครับ20นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับ ปี11นะครับ21นะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะปี13นะครับ22นะครับเป็นพระชัยนะครับพระชัยเลี่ยมเก่านะครับ คล้ายๆพระพุทธนะครับเลี่ยมเก่านะครับพิมพ์สมาธินะครับ เลี่ยมอย่างเก่าเลยนะครับ23นะครับเป็นเหรียญ ขุนพันธ์นะครับ เป็นเหรียญขุนพันธ์นะครับ ขุนพันธ์สถานแผ่นดินนะครับปี50นะครับ เหรียญขุนพันธ์เนื้อทองแดงนะครับนี่ครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยครับสนใจนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ อีกหมายเลขนะครับอันนี้นะครับหมายเลข24เป็นเนื้อเงินครับหลวงพ่อเงินเนื้อเงินนะครับ เสาห้านะครับ วัดหาดแตงโมนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับลงยานะครับนี้ก็เอา200 บาทเลยนะครับ สนใจนะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ 0849037676 นะครับ นี่ครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้มีทั้งหมด24รายการนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนครับสวัสดีครับ